สวัสดีค่ะ ก็อันนี้จะเป็น <coughs> ซื้อของจากร้านลงท้ายที่9บาทนะเขาบอก จริงๆโบเห็นป้ายเขาว่าเริ่มต้นที่9บาทนะคะ แต่ว่าโบดูมาหมดนะ มันก็ไม่มีที่9บาทนะ ส่วนใหญ่มันก็เริ่มต้นที่19บาทมากกว่ามั้ง น่าจะอย่างนี้นะ แต่เขาบอกว่าร้านเขาลงท้ายด้วย9จริงๆ ถ้าซื้อร้าน20ช็อปเนี่ยมันก็คงจะ20บาท แต่เผอิญร้านเนี้ยเริ่มต้นที่9บาท แล้วเขาบอกว่าร้านเขาลงท้ายด้วย9ก็เลยเป็น19บาทนะคะ ส่วนใหญ่โบก็จะซื้อตายางกับ อันนี้ติดมาอันนึง เพราะจำได้ว่าเคยซื้อแล้วก็เลยมีหลายแบบนะคะ นี่ก็19บาทโบว่าถูกดีนะ เพราะว่าโบซื้อจากร้าน20บาท ก็คงจะ20บาทนี้ก็ถูกกันบาทนึง มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่าโบซื้ออะไรบ้างจากร้านนี้ อันนี้ก็ตายางนะ ส่วนใหญ่จะเป็นตายาง อันนี้19บาทนะคะ ที่โบซื้อมา มันมีหลายราคานะ แต่ลงท้ายด้วย9บาท 59 39 อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโบของเขาก็เยอะดีค่ะ แต่ว่าโบสนใจตายางนะ ก็เลยไม่ได้ดูอย่างอื่นแล้วอีกอย่าง รีบๆด้วยค่ะ ก็เลยซื้อแต่ของที่สนใจ แต่ว่าร้านเขาก็มีอะไรเยอะนะ แถวตึกคอมขอนแก่นนะคะ เป็นร้านเริ่มต้นที่9บาท แต่โบว่า9บาทไม่น่าจะมีนะคะ น่าจะประมาณ19บาทมากกว่า เพราะว่าอย่างบางอย่างโบเคยซื้อ10บาทจากร้าน10บาทจริงๆนะคะ ช่วงที่จัดงานไหมขอนแก่นนะ ก็จะมีร้าน10บาทอย่างเงี้ย10บาท แล้วก็ราคาถูก อย่างไอ้ตัวบีบยาสีฟันเนี่ยโบซื้อ10บาท แต่ว่าร้านเนี้ยเขาขาย19โบก็เลย ยังไงก็ยังไม่จำเป็นก็เลยยังไม่ซื้อค่ะ ค่อยรอซื้อร้าน10บาทช่วงเทศกาลงานไหม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ตายางนะคะ แล้วก็มีหมึกให้ด้วยสีชมพู
นี่ไม่ทราบมีใครชื่ออะไร
ส่วนใหญ่ก็ซื้อตายางไว้ปั๊มให้เด็กเล่นนะคะ หรือไม่ตัวเองก็ชอบตายางด้วยแหละ แล้วก็มีหมึกให้ด้วยนี้19บาทหมดเลย
ไม่รู้จักคุณนี่เหรอคะ
ลายก็น่ารักดีค่ะ
อ๋อคือทางร้านเรานะคะก็มีหลายแพ็กเกจค่ะก็มีหลายชุดให้เลือกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดแนวไทยแนวจีนแนวฝรั่งนะคะไม่ทราบว่าชอบแนวไหนกันบ้างคะ
แล้วก็มีหมึกให้ด้วย ก็อยากได้หมึกมาลองใช้ด้วยค่ะ
ถ้ายังไงถ้าตัดสินใจได้แล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เขารับไซส์ได้เลยนะคะ
แต่ว่า เนี่ยลาย ก็อันนี้สีชมพู
คะ
ถ้าซื้อในห้างโบน่าจะแพงกว่านี้นะคะ ไม่ใช่จะ39 59หรอคะ
ดีเลยค่ะยังไงเนี่ยเดี๋ยวฝากให้ทางพี่เขาได้เลยนะคะขอตัวกันนะคะ
มองไม่ค่อย ชิ้นสุดท้ายเป็น กรรไกรอันเล็กนะ มันมีหลายลายน่าสนใจค่ะ แต่ว่า ไม่อยากซื้อมาเยอะเพราะว่าขี้เกียจเก็บนะ แล้วซื้อมาตอนที่เขาขาย10บาท โบยังหาไม่เจอเลยอะ แต่ว่าเยอะ อันนี้ร้าน10บาทก็ขาย10บาทนะ เป็นเหล็กอย่างนี้ด้วยนะคะ เล็กๆ แต่อันนี้19บาท ค่ะ ก็หมดแล้วที่ซื้อของจากร้านนี้นะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ